สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสามช่าและพี่เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะเจอใครวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปเจอใครวันนี้นะครับ ไปดูกันครับผม
เรียบรถไปไม่ไปกูน่ะ
วันนี้มาเจอพี่มโนกครับผมนะมโนกลมร้องนะผมวันนี้นัดกับพี่มโนกนะ มโนกลมร้องนะผมนะ นี่เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่มโนกหน่อยมาดูรอบรถก่อนนะ รอบรถก่อนนะครับผม นี่ท้ายใครยังไม่เคยเห็นท้ายรถพี่มโนกนะครับผมนะเมืองคนแก่งนะผมนะ นี่นะของพี่เมืองคนแก่งนะผมนะบางฝุ่นบางเฟิร์ดสวยมากนะผม ของพี่มโนกนะ ไปดูแต่หน่อยดูแต่อ๋อกำลังแกะแต่เลย ทำไมจะไปขายเหรอ
ตัวนั้นมันกระทบมันดัง
ล่ะแม่นะนี่ตัวลั่นตัวลั่นตัวลั่นอีกหนึ่งท่านนะครับผมนะ ฮะ
ดังก็แก๊ง
ล่ะ <laughs> เจอพี่มโนนะครับผมสวัสดีครับพี่มโนนะ
ครับ
ไปไหนครับผมวันนี้
วันนี้ บางนากม23แล้วก็บ้านบึง2ที่
นี่สายลับอีกหนึ่งท่านนะนี่ก็ทำ YouTube เหมือนกันนะ
440นะครับ
440 3 9 440นะ
มี960อยู่บ้าน <laughs> ลองแล้ว
ฮะ ให้ลองเหรอ
เอาดิ
ท่านดีมั้ง
เป็นคนละชุด
โอ้ยไม่เอาแหละ
<laughs>
<laughs> นี่ก็คือรถท่านมโนนะครับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่เคยเจอนะครับผมนะวันนี้เราก็มาเจอตัวจริงู
ไม่ร้ขนส่งจะเล่นวันไหนเนี่ยสติกเกอร์เต็มหน้ารถหมดแล้ว
กลัวอะไรติดแล้วกลัวอะไร
ไม่กลัวครับเสียดาย
เดี๋ยวได้ <laughs> เดี๋ยวดูภายในดูภายใน โอ้สติกเกอร์รอบรถอ่ะอันนี้จ่าจริงฮะ
บ้านๆครับรถใช้งาน
นี่นะข้างในนะสะอาดสวยหรูนะต่างกับรถผมเลยนะครับผมนะ ดูแต่ดูแต่อีกรอบดูแต่อีกรอบขึ้นไปดูแต่อีกรอบ
เอาใครมา แม่ขับเกียดซะละ
รู้ แอร์อยู่บนนู่น นะ
ขึ้นนี่
มันแก่งฮะ สองคันแล้วสองคันแล้ว
วันเราจอดตรงเนี้ย
ทำไมพี่มโนถึงมาชอบแต่ครับ
อ๋อผมติดตามประธานก๊อฟมานานแล้วครับผม
ก็
อาจารย์เลยอาจารย์เลย
ชีโม เดี๋ยวเราก็ไปฟังสามช่าของพี่มโนครับผมนะเดี๋ยวเราไปติดตามฟังกันนะผมนะก็พี่มโนจะไปไหนต่อนะบางนา
เดี๋ยวไปบางนากม23ครับซอยวัดบัวโรยแล้วก็เดี๋ยวไปบ้านบึงต่อวันนี้2ที่
ใครเจอก็จัดได้นะครับคันนี้ลั่นแน่นอนนะครับ ลั่นจนลมหมดนะฮะมโนกลมร้องนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู
เหลืออย่างเดียวแล้วเบรกยังไม่ล็อกล้อกันนั่นแหละลมล้อตลอดแหละ
<laughs> เดี๋ยวเราไปฟังสามช่าพี่มโนกกันนะผมเดินทางปลอดภัยนะพี่มโนกนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมนะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่ามโนกลมร้องนะผมนะ มายังมาแล้ว แต่ อ๋อครับผมเดินทางปลอดภัยนะพี่มโนนะขอบคุณนะวันนี้นะที่ให้เรามาได้ถ่ายทำคลิปนะครับผมนะอาจจะถูกอาจจะผิดไปบ้างก็ขอประทานอภัยพี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะขอบคุณพี่มโนครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับสามช่า NOCC0 นะผม